ลอเรน บูธนักสื่อสารมวลชนชาวอังกฤษ ซึ่งเคยทำงานกับหนังสือพิมพ์และนิตยสารชื่อดังของอังกฤษหลายฉบับ เช่นหนังสือพิมพ์ Sunday Times ปัจจุบันทำงานกับสถานีโทรทัศน์ Press TV เธอเป็นน้องภรรยาของโทนี่แบลร์อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่แล้วของอังกฤษผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะเพื่อนสนิทของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชซึ่งร่วมมือกันก่อวีรกรรมต่อโลก muslim มากมาย เช่นยุทธการลุยอิรักและรุกรานอัฟกานิสถาน ลอเรน บูธซึ่งได้รับเชิญไปบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางสู่อิสลามให้แก่ที่ประชุมต่างๆมากมาย ทั้งในอังกฤษและอเมริกา ในการเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาตามคำเชิญของกองทุน muslim แห่งอเมริกา ก่อนเริ่มการบอกเล่าเรื่องราวเธอกล่าวชื่นชมองค์กรนี้ที่ทำงานอย่างแข็งขันและยืนหยัด และเชิญเธอมาในงานวันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีสิริมงคลเป็นอย่างมาก หากเป็นความประสงค์ของพระเจ้า
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. I want to extend a big thank you again to the Muslim Legal Fund of America for hosting me.
เธอเล่าเรื่องราวการเดินทางสู่ความศรัทธา
2 years ago, 2.5 years ago, I was not Muslim.
ในพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวของเธอว่า เมื่อประมาณ
And the woman
2 ปีครึ่งที่ผ่านมา
was full of
ผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังยืนอยู่ต่อหน้าที่ประชุมนี้ ผู้มีแต่ความยโสโอหัง เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวในทางที่เป็นลบ
because she was
มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง และไม่มีความเชื่อมั่นศรัทธาที่เข้มแข็งในพระเจ้า ไม่มีเจตนารมณ์ใดๆ ต่อความรู้ที่ว่าพระเจ้าคือใคร และพระเจ้าเป็นอย่างไร แต่หลังจากนั้นได้มีบางสิ่งบางอย่างปลุกเธอขึ้นมาและเข้าไปสู่จักรวาลที่แตกต่างออกไป วันนี้เธอจะมาแบ่งปันเรื่องราวของเธอด้วยการมายืนอยู่ในมัสยิดแห่งนี้ ด้วยความนอบน้อมถ่อมตนในฐานะเป็นพี่น้องสาวของทุกคนและบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
Slave of Allah subhanahu wa ta'ala.
I grew up in North London to Christian parents.
เธอเล่าว่าเธอเกิดทางตอน เหนือของกรุงลอนดอนมีพ่อแม่เป็นชาวคาทอลิก
We could say they were secular Christians. My father
และเป็นเซคิวล่า
is an actor
พ่อของเธอเป็น นักแสดง
whose name is Anthony Booth.
แม่เป็นคาทอลิกที่ไม่มีการ
He was a Catholic when he was growing up,
ปฏิบัติศาสนกิจหรือร่วม พิธีกรรมทางศาสนาแต่อย่างใด
but as he grew up, he lost his faith.
ไม่เคยไปโบสถ์แต่ก็แขวนไม้กางเขนไว้ที่
So when I was a child, he expressed his faith only
บ้าน นี่คือบ้านที่เธอ เกิด
when he was drunk,
ส่วนตัวของเธอ ได้เป็นนักร้องในโบสถ์ด้วย
by singing Catholic songs.
เธอบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สมควรจะรับรู้ก็คือ
House,
เธอจำได้ว่าในบ้านหลังนี้เธอจะสวดมนต์เสมอ
Into this household I was born.
ความทรงจำในวัย 4-5 ขวบของ
My youngest memory, around 4 or 5 years old,
เธอคือ เธอจะประกบ มือทั้งสองเข้าด้วยกันและกล่าวว่า
putting my hands together and saying the words,
โอ้พระเจ้าที่รัก
Dear not
เธอบอกว่าเธอไม่ได้กล่าวว่าเยซู
dear Jesus,
ที่รัก
because I knew, even as a child,
เพราะเธอรู้แม้จะยังเป็น เด็กว่าพระเจ้าไม่ใช่ผู้เป็นหนึ่งในสามเป็นพระเจ้าองค์เดียว
that God wasn't like not buy one, get
นั่นคือ สิ่งที่เธอวิงวอนขอในฐานะเป็นเด็ก
not two for the price of one God, and who knows what the Trinity's all about. One God who I asked to look after me as a child. And I remember the simple prayers that I used to make. But you know, as we grow up in secular
เธอเล่าในการไปพูดในการประชุมขององค์กรอุมมะห์ที่ลอนดอนว่า
Christian societies, the ego is encouraged
เธอเติบโตมาในสังคมเซ คิวล่า
and the knowledge of Allah, of God,
ของคริสเตียนตะวันตก ซึ่งจะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง
is mocked,
และความเชื่อมั่นศรัทธาในพระเจ้านั้นจะถูกดูหมิ่นดูแคลน
scorned, discouraged, murdered by consumerism and commercialism.
และไม่ได้รับการให้กำลังใจ
And so as I became a teenager,
และ จะถูกสังหารไปในที่สุด
like many of us,
ฉันคือผู้ที่ยิ่งใหญ่
I joined the cult of me.
ฉัน คือผู้ฉลาด ฉันคือคนที่สวยงาม
I was the greatest thing in the universe.
ทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปในจักรวาลนี้
I made my luck.
เกิดขึ้นจากฉัน
I got my exam grades. I was clever and pretty, and if anything changed in the world, it was because of me.
หลังจบจากการศึกษาแล้ว เธอทำงานในฐานะนักสื่อสารมวลชน และได้มีโอกาสเดินทางไปยังประเทศต่างๆมากมาย รวมทั้งปาเลสไตน์ เพื่อทำข่าวและสารคดีเกี่ยวกับการต่อสู้ของชาวปาเลสไตน์ ที่มีการปะทะกับทหารอิสราเอลอยู่เป็นประจำ ในช่วงนี้เองความสนใจเกี่ยวกับอิสลามของเธอจึงเริ่มเกิดขึ้น หลังจากนั้นเธอได้มีโอกาสเดินทางไปเยือนสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน พร้อมทั้งมีโอกาสไปเยี่ยมเยียนสถานที่ฝังศพของท่านหญิงฟาติมะห์มะซูมะห์หลานสาวของอิหม่ามยะฟัรอัสซอดิกและเป็นน้องสาวของอิหม่ามอาลีอัรริฎออะลัยฮิสสลามที่เมืองกุมอัลมุกอดดะซะห์ โดยเดินทางไปกับเพื่อน และเธอคาดเดาไม่ถูกว่าสถานที่แห่งนี้จะมีบรรยากาศอย่างไร เพื่อนของเธอสวมชุดชะดอให้และฝ่าฝูงชนเข้าไปในห้องโถงหลัก โดยที่เธอเองนั้นไม่ใช่คนที่เคร่งครัดในศาสนาแต่อย่างใด เมื่อเธอเข้าไปยังสถานที่ฝังศพของท่านหญิงเธอก็เกาะที่ลูกกรงและกล่าวว่าขอขอบคุณต่ออัลเลาะห์ที่ได้ให้เธอเดินทางมาในครั้งนี้ และหากว่าพระองค์จะทรงทำให้ชาวปาเลสไตน์ได้บรรเทาจากความทุกข์ทรมานที่ได้รับ เมื่อเธอนั่งลงบนพื้นของสถานที่ฝังศพนั้นเธอมีความรู้สึกว่าโลกนี้ช่างมีแต่สันติภาพมันเป็นความรู้สึกที่เธอไม่เคยมีมาก่อนเธอบอกว่าเธอไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้เป็นเวลานานเธอถูกครอบงำด้วยความรู้สึกที่มีความสุขอย่างสมบูรณ์ มันเหมือนกับตกอยู่ในห้วงแห่งความรักตกอยู่ในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งรู้สึกเหมือนอยู่ในตัวเองและไม่ได้อยู่ในตัวเองในเวลาเดียวกัน ในคืนนั้นเธอนอนหลับไปบนพื้นของสถานที่ฝังศพของท่านหญิงฟาติมะห์มะซูมะห์พร้อมๆกับผู้หญิงและเด็กอีกจำนวนมากที่ต่างนอนพักผ่อนอิริยาบถกัน เมื่อเธอตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเธอมีความรู้สึกว่าชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะขณะนี้เธอคือลอเรน บูธแต่เป็นลอเรน บูธที่พร้อมจะเป็น muslim เธอบอกว่าขณะนั้นเธอรู้แล้วว่าความรู้สึกในการวิงวอนขอต่อพระเจ้าเป็นอย่างไรศาสนานี้เป็นศาสนาที่เปี่ยมไปด้วยความปิติสุขความซาบซึ้งและความสันติความรักซึ่งกันและกัน เธอให้สัมภาษณ์ภายหลังการเข้ารับอิสลามที่อิหร่านถึงสาเหตุที่เธอเข้ารับอิสลาม ทั้งๆที่เธอเป็นผู้หญิงตะวันตกที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสูงประกอบกับสื่อต่างๆในตะวันตกก็นำเสนอภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับอิสลามออกไป เธอตอบหลังจากขอบคุณผู้สัมภาษณ์ที่ให้โอกาสเธออธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ
A lot of our
เธอบอก ว่าในหลายปีที่
preconceptions are still based on
ผ่านมาเธอได้รู้จัก กับนักเรียนหญิงชาวปากีสถานคนหนึ่ง
propaganda from the Crusades 1,000 years ago,
และได้เห็นความ เจริญเติบโตของ
in that
เธอ
a lot of Were built up at that time
แต่ในพัฒนาการเหล่านั้นก็มีความรังเกียจเดียดฉัน
about a culture of violence,
muslim ในยุโรปมากขึ้น จนกลายเป็นสิ่งที่ เรียกว่า
that violence was used
โรคหวาด กลัว islam
to spread Islam. I think that's still in the back of the European brain.
ซึ่ง ปัจจัยหนึ่งเธอ เชื่อว่าเกิดจาก การนำเรื่องราวของสงครามครูเสดที่เกิดขึ้นเมื่อพันปีที่
That has to be dealt with. I think an idea that, again,
แล้วมาเผยแพร่ และมีการพูด
deep-seated,
ถึงกันมากเกี่ยวกับวัฒน
it's something you say, but if you said
ธรรมการละเมิดความรุนแรง
Islam now,
ต่างๆ
of women being enslaved in a very traditional culture.
สิ่งเหล่านี้จะ เข้าไปสะสม อยู่ในความคิดของ ผู้คน
What I knew could have been written on the stomach
ซึ่งตัวเธอเองก็ไม่ได้รับการยกเว้น
on whispers of history.
เธอยังกล่าวอี กว่าชาวตะวันตกคิดว่าการที่ผู้หญิง
Virtually the same amount of Muslims were living in Europe and America as there are today.
muslim ต้องปกปิดร่างกายอยู่ในชุดคลุมฮิญาบ
And yet nobody was bothered with what was going on with the integration issue as it became,
หรือชาดอนั้น พวกเธอ ถูกกดขี่ข่มเหง ซึ่งตรงกันข้ามกับสังคมตะวันตกที่การเปลี่ยนแปลงต่างๆทางวัฒนธรรม
with these people supposedly in societies ready to terrorize us.
ไม่มีการ ควบคุมและไม่มีการฉุด
Did every Muslim wake up
รั้งทำให้สุดโต่งไปอีก
on September the 12th in 2000 and
ด้านหนึ่ง ผู้หญิงตะวันตก ถูกสอนว่า
on Whispers of History? That your hair has to be luxuriant
ผม ของเธอนั้นต้องดูเนียบ มีรูปทรงสวยงาม
and worth it hair,
เธอ จะดูดี
that you will get a job if you have the nicest cleavage and the best jacket on.
ถ้าเธอมีเสื้อแจ็คเก็ต สวยๆ สวมใส่
Just started to wonder, could we not?
ลอเรน บูธบอกว่าผู้ หญิงตะวันตกไม่รู้ถึงคุณค่าของตนเองพวกเธอ
Is there a way? I personally wanted to swap one for the other and couldn't see that being played out, not in the mainstream,
ทำงานหนัก เท่ากับผู้ชายผู้หญิงในวัยเดียวกับเธอไม่มีใคร คิดถึงเรื่องเหล่านี้จน
certainly not in the press.
กระทั่ง เธอมาพบกับ islam
And then I started to recognize that in
Begrüßen Sie mit mir, aus England angereist, Lauren Booth.
ภายหลังเข้ารับislamแล้วลอเรน บูธได้รับเชิญไปพูดในที่ต่างๆมากมายนอกจากเรื่องการเข้ารับislamของตัวเธอเองแล้วเธอจะพูดถึงเรื่องการต่อสู้ของชาวปาเลสไตน์
In the name of Allah, the most merciful, the most beneficent.
เรื่องการสร้าง ความหวาดกลัวต่อislam ในยุโรป
Assalamu alaikum. Bonjour. Et grüezi.
ในวัน นี้เธอได้รับเชิญมาพูดที่ฝรั่งเศส
Yes, it's true. A year ago, I was not a Muslim,
ซึ่งเธอได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ
and I never conceived that I'm in a very good position,
2 ปีก่อนหน้านี้ว่าเธอไม่ใช่ muslim และเธอไม่คิดเลยว่าเธอจะต้องสวมผ้าคลุมศีรษะ
alhamdulillah, to look from outside into Islam
เธอบอกกับผู้ฟังว่าแ
and
ต่มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นในชีวิตของทุกคน
from Islam out.
และขณะนี้เธอก็อยู่ในสถานภาพที่ดีแล้ว
I have been to Palestine many times.
ขอ ขอบคุณต่ออัล
I have lived for a time in the Middle East.
ลอฮ์
Brothers and sisters, Aafia Siddiqui is our sister in humanity.
ในฐานะนักกิจกรรมด้านสิทธิมนุษยชนลอเรน
She is our sister in Islam.
บูธจะไปร่วมปราศัยและชุมนุมกับกลุ่มต่างๆที่มาประท้วงด้วยสาเหตุต่างๆกัน วันนี้เธอมาร่วมประท้วงกับชาวปากีสถานที่หน้าสถานทูตสหรัฐอเมริกาที่จับกุมตัวอาเฟียซิดดิกีนักวิทยาศาสตร์หญิงชาวปากีสถานไปหลายปีแล้วโดยไม่มีใครรู้ชะตากรรมของเธอ
Minds in the Ummah today. Brothers and sisters, 6 months ago, I was in Malaysia.
แต่กิจกรรมการรณรงค์ที่เธอเข้าร่วมมากที่สุดและเอาการเอางานที่สุดก็คือการรณรงค์เรียกร้องสิทธิของชาวปาเลสไตน์และเผยแพร่การต่อสู้ของพวกเขาให้สังคมตะวันตกได้รับรู้
Takbir!
Assalamu alaikum.
ในวันอันกุสของทุกปีเ ธอคือผู้ปราศัย
I've been getting reports over the last
หลัก ในปีคริสต์ศักราช
month from doctors that are working in the West Bank and in Gaza.
2010 เธอได้ร่วมเดิน ทางไปกับขบวนฟอยติลล่าจาก ยุโรป
And I want to tell you all today that the crimes you think you know about Israel, I heard, brothers and sisters, just 2 weeks ago,
เพื่อนำสิ่งของ บรรเทาทุกข์ไปช่วยเหลือชาว ปาเลสไตน์ด้วย ในวันนี้เธอเล่าว่า เด็กสาวคนหนึ่งนอนจมกอง
as a doctor pulled over his car because there was a young woman, a Palestinian woman with blood down her abaya.
เลือดอยู่เสื้อผ้าของ เธอฉีก ขาด เมื่อมี คนไปพบ เธอนอนสมอยู่เธอบอกว่า ขอสาบานต่ออัลลอฮ์
I heard her screaming in Arabic as she told him,
ทหารอิสราเอลได้รุมกันข่มขืนเธอ
Wallahi, the Israeli soldiers raped me.
ลอเรน บูธสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าอิสราเอล
More than three of them raped this young woman.
จะไม่หยุดการกดขี่
I heard it with my ears.
ชาวปาเลสไตน์แม้แต่สักครู่เดียว
You will never read this.
เด็กๆ ชาวปาเลสไตน์ไม่มีเวลาแม้แต่วินาทีเดียวที่จะได้
Let me tell you about the crimes of the Israeli state.
ลิ้มรสลูกกวาด
I have one thing to say,
เธอเห็นด้วย สายตาเธอเอง
and I want you to shout it with me today
ว่าเด็กชายชาวปาเลสไตน์ ถูกระเบิดตาย
so that the people of Gaza hear us and their resistance is even stronger.
เธอกล่าว ว่าไม่มีความยุติธรรมก็ไม่มีสันติภาพ
No justice, no peace. No justice, no peace. No justice, no peace. Because I'll tell you now.
ชีวิตครอบครัวของลอเรน บูธมีความสุขดี เธอมีลูกสาวที่น่ารักคนหนึ่งและเป็น muslim เช่นเดียวกับแม่ แต่ปัญหาของหนูน้อยก็คือเธอมักจะถูกห้ามไม่ให้ลงว่ายน้ำในสระของโรงแรมที่เธอเดินทางไปพักกับคุณแม่เพราะเธอคลุมศีรษะลงเล่นน้ำในชุดกางเกงขายาวและเสื้อแขนยาว
We know your lies, America, and we fear Allah, we do not fear you. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Salah Muhammad was 13
ปัจจุบันลอเรนบูธมีอาชีพเป็นนักจัดรายการโทรทัศน์
when an airstrike killed
แต่ยังร่วมรณรงค์ในกิจกรรมทางการเมืองและการต่อสู้เรียกร้องให้ muslim ทั่วโลกร่วมกับเพื่อนของเธอคือยอนเน่ริดเล่นักสื่อสารมวลชนที่เข้ารับอิสลามเช่นเดียวกัน
Bismillahirrahmanirrahim.
ภายหลังจากกลุ่มตอลิบานปล่อยตัวเธอเมื่อครั้งไปทำข่าวที่อัฟกานิสถาน
Ollie Wollaston, Lieutenant, aged 23, from Kent, killed in an explosion in Helmand.